ครับ สวัสดีครับ วันนี้กำลังทำการมุงหลังคาให้องุ่นนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นใช้พลาสติกใสครับ พลาสติกใสขาดครับ ลมตีแรงขาดเบิด เลยเปลี่ยนมาเป็นแผ่นใสนะครับ นี่ครับแผ่นใส แผ่นใสนะครับ มุงสลับกันกับสันไทยนะครับ แผ่นใสตัวนี้นะเม็ดเม็ดละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเด้อ นี่ครับองุ่นที่ปลูกไว้นะครับ ก็จะทำหลังคาให้นะครับ อยู่หน้าบ้านนี่หกต้นครับ หกต้นปลูกไว้หกต้นบ่ได้มุงหลังคา ถ้าหากบ่มุงหลังคาก็จะเป็นเชื้อรานะครับ ตอนนี้ก็ทำการมุงหลังคาโดยใช้แผ่นใสนะครับ แผ่นใสตัวนี้ก็แพงอยู่พอสมควรครับ แผ่นหนึ่งตกเกือบสองพัน พันกว่าๆครับ เมตรละสามร้อยยี่สิบบาท ส่วนสันไทยนั้นเมตรละเจ็ดสิบบาทครับ มุงสลับกันครับนั่น คือถ้ามุงทั้งหมดเลยก็โอ้ต้นทุนสูงมากเลยครับ ตอนนี้ก็เลยต้องแพะมุงสลับกันก่อนครับ เบิ่งว่ามันจะใช้ได้ดีส่ำใดครับ ถ้าใช้ได้ดีก็อาจจะมุงบ่ บ่ต้องมุงหมดครับ ก็คือสลับกัน ก็น่าจะได้อยู่นะครับองุ่นพันธุ์นี้ก็ไซมัสแคทนะครับ ไซมัสแคท ตัดขายไปรอบนึงแล้วครับ บ่ได้มุงหลังคาตัดขายช่วงแล้งว่าหั้นได้ตัดขายไปอยู่ครับ ได้สองพันอยู่ครับ ก็ดกอยู่พอสมควรครับ ตอนนี้จะทำการมุงหลังคาให้นะครับ เพื่อที่จะตัดรอบสอง ตัดรอบให้ได้ปีหนึ่งได้สองรอบครับ จะทำการมุงหลังคาแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ มุงหลังคา นี่แหละครับ มุงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการยิงสกรูนะครับ ต่อไปจะทำการยิงสกรูนะครับ ครับ ทำการยิงสกรูแล้วครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือมุงต่อจากชายคาบ้านครับนี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ องุ่นหน้าบ้านทำหลังคาให้ เอาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ